หนึ่งสองสามอ่ะจะได้ไม่แน่นนะ นะครับเอาตามแถวตัวเองนะเหมือนเดิมนะครับ อ่าโอเคไม่ได้ไม่เหวี่ยงไม่แน่น ครับ
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับ ครับขอบคุณครับ
หนึ่งสองสาม ครับ ก็ แยกเป็นสองส่วน นะฮะส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของแผนการดำเนินงานนะครับในกรณีถ้าเรามีความเห็นว่าขุดเนี่ย จากเดิมพื้นที่ใช้ ยี่สิบ ไร่ ก่อนนะฮะนะครับเราก็สามารถที่จะปรับพื้นที่
คณะส่วนราชการทุกท่านที่ณที่นี้โดยเฉพาะ ชาวบ้านหมู่สี่บ้านบ่อนางชิงนะครับ ที่ผมเข้ามาเกี่ยวข้องตรงนี้นะครับขออนุญาตเรียนตรงๆว่า รู้สึกตกใจนะครับที่ชาวบ้าน ทำหนังสือร้องเรียนถึงผมมานะครับ เมื่อชาวบ้านมีความทุกข์ผมมีความจำเป็นที่จะต้องลงมาดูแลตรงนี้ และได้ลงพื้นที่เดินเท้านะครับกับคณะกรรมการวัด จนทราบพื้นที่ว่ามันเป็นอย่างไร แล้วเมื่อกี้ยิ่ง ตกใจนิดหนึ่งที่ความลึก สามจุดสาม เมตร มันน่าตกใจนะ เพราะที่ไหนก็แล้วแต่ในจังหวัดสระแก้วถ้าขุดต่ำกว่าห้าเมตรอย่าหวังว่าจะมีน้ำ นะครับเรื่องตรงนี้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับแล้วทางท่านชลประทานเนี่ยก็ได้บอกว่าพื้นที่ตรงนี้ ไว้รองรับน้ำอะไรต่างๆกี่ลูกบาศก์อะไรก็แล้วแต่ นะครับ พื้นที่ตรงนี้ที่เดินดูนะครับจากทิศตะวันออก พื้นที่ขุดอยู่ทิศเหนือทิศตะวันออกกับทิศใต้ของที่ขุดมีโบสถ์ มีศาลา มีโรงเรียนทางทิศตะวันตกเพราะฉะนั้นน้ำจะต้องถูกไหลบ่าลงมาทางทิศตะวันตกวัดโรงเรียนเดือดร้อนที่เดินดูตามพื้นที่นะครับ มันมีเดือดร้อนและพื้นที่ที่จากสระสี่เมตรนั้นที่ไปเดินดูนั้นมีแต่หินดานขนาดใหญ่ทั้งนั้น อะไรจะขุดได้นอกจากรางระเบิดเท่านั้น นะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าชาวบ้านบ้านบ่อนางชิงมีวุฒิภาวะ แล้วเห็นในพื้นที่ตัวเองนะครับว่า พื้นที่ตรงนี้
นะครับแถวที่เจ็ดมาแถวที่แปด การไม่ใช่หน้าที่ของเราอยู่ขณะนี้ร่วมกันคือ ทำข้อมูลแค่นี้นะครับ อันนั้นไปก็เป็นส่วนของราชการที่จะได้นำเสนอเป็นลำดับขั้นตอนไป ครับ ก็ทั้งทางฝ่ายศูนย์ดำรงธรรม และก็ทางฝ่ายของท่านผู้บริการโครงการชลประทานในฐานะของ เจ้าของโครงการที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณมา การดำเนินการของเรามาทั้งหมดนั้น นะครับ มี ท่านใดเห็นว่า มันไม่โปร่งใส มีท่านใดเห็นว่า กระบวนการดำเนินการ มีเรื่องของการปิดบังข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรยังไง นะครับ มีไหมครับถ้ามีลุกขึ้นยืนพูดให้ผู้ว่าฟังด้วย ผู้ว่าจะนับหนึ่งถึงล้าน ตอนนี้นับมาได้ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้ว ครับ หนึ่งล้านครับเอาไม่มีท่านใดที่ ครับจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สรุปว่าการดำเนินการนับเนื่องตั้งแต่ต้น ครับของทางภาคราชการทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทางท้องที่นะครับทางเจ้าของโครงการ ได้ดำเนินกระบวนการมาชี้แจงทำความเข้าใจถึงขั้นตอนการปฏิบัตินะครับว่า ทุกคนดำเนินการตามบทบาทภารกิจหน้าที่ของตนเองณขณะนั้นๆที่มีข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างนั้นนะครับไม่ได้มีใคร ทำเกินอำนาจหน้าที่ของตนเอง และเมื่อถึงเวลานี้นะครับสิบ สิบหรือสิบเอ็ดปีที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องของการที่พวกเราได้แสดงข้อมูล รัฐบาลนะครับ ครับ ท่านใด เอายังไม่ต้องออกไปไหนนั่งอยู่ด้วยกันก่อนนั่งก่อน เอาแล้วไปอยู่แถวไหนกลับมาแถวเดิม อย่าไปเติมแถวอื่นเขาก็จะวุ่นสับสน พี่สาวเสื้อขาวเอากลับมากลับมาอ่าโอเคขอบคุณครับ ท่านใด เห็นสมควรให้ ยกเลิกโครงการ ครับ
แถวที่หนึ่งมีสามคนครับ แถวที่สองยกครับ แถวที่สองมีสองคนครับ แถวที่สาม มีหนึ่งคนครับ แถวที่สี่ ไม่มีครับ แถวที่ห้า ไม่มีครับ แถวที่หกมีสี่คนครับ แถวที่เจ็ด มีเจ็ดคนครับ
เจ็ดคนแถวที่เจ็ด
แถวที่แปด สิบคนครับ
แถวที่แปดสิบคน
แถวที่เก้า สิบสี่คนครับ
สิบสี่คน
แถวที่สิบ
ในการดำเนินโครงการมีผู้ที่เห็นด้วยเห็นชอบให้ดำเนินโครงการต่อไปจำนวน เก้าสิบแปด ท่านนะครับ ผู้ที่ เห็นชอบว่าให้ยกเลิกโครงการไม่ดำเนินโครงการต่อจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ท่านนะครับ
ผลของมติ
ดังนั้นเนี่ยจะยกเลิกโครงการนี้แล้วก็คืนเงินนะครับ
เดี๋ยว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  ผมให้สรุปมติ ไม่ได้บอกว่าจะทำอะไร
ก็ สรุปมติคือ ให้ยกเลิกโครงการมากกว่าเห็นชอบให้ดำเนินโครงการนะครับ
ครับ ที่นี้ ตรงนี้ณขณะนี้ก็คือความเห็นของประชาชน นะครับ ที่ มี ข้อมูลนะครับในเรื่องของการ เสนอให้ยกเลิกโครงการ มากกว่าเสนอให้ดำเนินการต่อ ครับ จากนั้นไปจะยกเลิกจะดำเนินการอะไรเป็นเรื่องของกระบวนการของทางภาคราชการ นะครับที่ภาคราชการต้องเสนอหน่วยเหนือไปโดยข้อมูลที่เราดำเนินการตรงนี้ โดยข้อมูลที่เป็นมติเป็นความเห็นชอบร่วมกัน ครับ และเมื่อหน่วยเหนือมีกรณีของการสั่งการอย่างไรลงมานั้น ก็จะได้นำ คำสั่ง นะครับ ของหน่วยเหนือ มาแจ้งให้กับประชาชน ได้รับทราบ